นี่นะคะย่าหนิงก็ขึ้นมาถึงป่าเห็ดนะคะ หาเห็ดมาเลาะมาเจอแม่เจ้ยแล้วนะคะ ขึ้นมาหาแม่เจ้ยบนเขาเจอแม่เจ้ยแล้วนู่น โอ้ยจองกระเฮียนี่อุปกรณ์ นี่นะคะเห็ด ได้เห็ดแล้วไม่ได้เยอะนะคะ วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ เหมือนที่ถ่ายให้ดู นี่คือป่าเห็ดไข่นะคะ ป่าเห็ดไข่จะเป็นดินแดง เห็ดไข่จะออกตามนี้นะคะนี่ ออกตามดินแดงๆนะคะ เห็ดไข่มันไม่ชอบดินอ่าดำนะคะ จะออกดินแดงก็คือแถวนี้เป็นป่าเห็ดไข่นะคะ ป่าเห็ดไข่นี่กว้างมากนะคะ เวลาเห็ดไข่ออกนะคะ โอ้โหมองเห็นง่ายนะคะ ดอกปุลูปโหลหรูเลย มองเห็นง่ายด้วย เอ๊ะนี่อะไรนี่ เห็ดอะไร โอ้ย อันนี้เห็ดผีเบื่อ โอ้ยกระเป๋ากันเนาะ อืมเห็ดไข่ไม่ออกนะคะ เราไปหาเห็ดกันวันนี้คนเยอะกว่าเห็ด ตอนนี้เราก็จะพากันเลาะลงแถว อ่าไหนนะคะ จะพาแม่เจ้ยพาไปแล้วนู่น จะตามแม่เจ้ยไป ย่าหนิงอ่ามาขึ้นมาคนเดียว พอดีมาหาเพื่อนอยู่ด้านหน้า ก็มาหาแม่เจ้ยนั่นแหละแม่เจ้ยขึ้นมาก่อนแล้ว พอดีว่าจะไม่เจอแม่เจ้ย โอ้กลับเจอนะคะ กลับเจอแม่เจ้ยนู่น เจ้ยก็ได้เห็ดเยอะแล้วบ่ไปหาเห็ดเรา ตอนนี้แม่เจ้ยจะพาลัดไปทางไหนเนาะลัดไปตามแม่เจ้ยพาลัดเลาะ ขอให้เราไปถูกป่าเห็ดด้วยเถิด ป่าเห็ดอีกสักป่าโดยที่คนไม่ โดยที่คนไม่เจอ เราเจอกันสองคน โอ้ยเราคงจะโอ้ยสีล่มแล้วพี่น้องเอ้ยคลองคือโอ้ยเราก็จะมาเจอกันสองคนใครแน่ได้เนาะ เราก็จะป่วงหาเห็ดก่อนนะคะ ตอนนี้ที่ป่าที่เราไปหาคือว่า ป่าที่เราไปหาคือว่าคนเยอะมากค่ะ คนเต็มเขาเลย ไม่รู้จะหาตรงไหน มีแต่คนทั้งเอาแบตเตอรี่มาส่อง แล้วตอนนี้เราก็เลยไปทั่ว เอาฟ้าร้องบ่ว่ายสิเดแลนหนีฝนอีกหรือบ่เฮาตอนนี้ฟ้าทำไมถึงร้องนะ โอ้ย จะได้วิ่งตามฝนเด้นู่นแม่เจ้ยไปเร็วนู่น โอ้ยแม่เจ้ยไปเร็วมากเลยอ่ะนะคะ โอ้ยตามแม่เจ้ยก่อน ตามแม่เจ้ยทันหรือเปล่าเรา โอ้โหโอ้โหโอ้โหก้อนหิน โอ้ย โอ้ยก้อนหิน โอ้โหทำไมแม่เจ้ยพาลงแถวร่องหินนี่เหลือเกินเนาะอือ ไปตามร่องหิน นะคะ เราจะไปโผล่ออกที่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ หลังจากที่ไม่ได้เห็ดก็ เลาะ ไปทั่วเลย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ป่าเขาลำเนาไพร นู่นแม่เจ้ยพาเลาะลงเขา เลาะลงเขาไปใส่นอโอ้ยโอ้ยล้ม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 โอ้ เอฟ ซี ล้ม โอ้โหตำก้อนหิน ตำไม้เดี๋ยว ตำไม้ตำไม้ล้มแล้ว ไม่ไหวแล้ว